สวัสดีครับ มื้อนี้ ติ๊กเด้อจ่าสิพามารู้จัก การปลูกต้นมังคุดได้ผลที่จังหวัดนครพนมกันครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ
ต้นมังคุดนะคะ อยู่ที่สำนักงาน
ของคุณพ่ออันนั้น
คุณพ่อชาญชัยปาทานะคะ
เกษตรกรนั้น
จังหวัดนครพนมนะคะ ธนาคารต้นไม้
นายกสมาคมธนาคารต้นไม้ของนครพนมพี่น้องปลูกได้เด้พี่น้องเอ้ย
ต้นมังคุดที่จังหวัดนครพนม
สามารถปลูกได้ครับอิน เทียนภาคอีสานของเฮานะครับพี่น้องดู อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ เป็นผลดีครับได้ 2-3 ปีแล้วพี่น้อง เบื้องข้างล่างดูกับมี สปริงน้ำให้พร้อมครับพี่น้องครับ
สปริงน้ำ
อุดมสมบูรณ์ดีครับ ได้ผล 2-3 ปีแล้วพี่น้องได้กินครับ ต้นมังคุดกับแถมเป็นยาพร้อมเนาะครับพี่น้องเนาะ เปลือกมันนี่ก็เอาไป ต้มดื่มเป็นยา แก้ท้องเสียท้องร่วงท้องบิดได้พี่น้องครับ เบิ่งความมันนั่นด้วยเหรอ เบิ่งท้ายด้วยเหรอลูก อยู่หัวไหล่ไปหน้าครับพี่น้องครับแต่ปลูกได้ครับพี่น้องครับ ของคุณพ่อซานไซครับพี่น้องครับ
ทางนี้สิหลาย ทางนี้สิหลาย
เกษตรกรนครพนมครับพี่น้องนายก สมาคมธนาคารต้นไม้นครพนมครับ สามารถปลูกได้ผลพี่น้องครับ
ต้นนี้3 ปีกว่าแล้วนะคะ ได้กินทุกปี
เปลือกมังคุดครับจะมีรสฝาดครับพี่น้องครับเป็นยาสมุนไพรพร้อมด้วยครับพี่น้องครับ แพทย์แผนไทยสีน้ำเอาเปลือก มังคุดมาใส่พร้อมพี่น้องครับ มาต้มดื่มเป็นยาครับพี่น้องครับเปลือกดิบหรือเปลือกแห้งก็ได้พี่น้องครับ มาต้มเป็นยาแก้ท้องบิดท้องร่วงครับพี่น้องครับท้องเสีย แก้ถ่ายเป็นมูกครับพี่น้องมูกเลือดครับพี่น้องครับ เพราะว่าเปลือกของเขามี สารแซนโทนครับพี่น้องครับ ที่สามารถฆ่าเชื้อราใน เชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้พี่น้องครับ และมันจังซอย ฆ่าเชื้อในแผลได้พี่น้องครับเป็นยาฝน เปลือกของมังคุดนี่พอกแผลได้ครับพี่น้องครับ รักษาแผลให้ได้หายได้เร็วขึ้นครับพี่น้องครับ เพราะเขามีสาร แซนโทนพี่น้องครับอันฆ่าเชื้อใน บาดแผลครับพี่น้องครับ ได้ผลดีเด้อพี่น้องเด้ออุดมสมบูรณ์ครับเบื้องต้นครับ คุณพ่อลาวัน มีสปริงน้ำให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ผลดกเด้อทางเทิงเด้อ อยู่หัวไหลไปน้าเนี่ยแล้วคุณพ่อแล้วเทคแค่ดีพี่น้อง กินปีที่3นะครับ ปีนี้ครับนี่
มังคุดนะคะ ส่วนมากจะภาคไหนจะปลูก ได้เยอะนะมาดาม
ภาคกลางภาคใต้ภาคใต้
ภาคกลางภาคใต้ผลไม้จะปลูกได้ดีค่ะ
ภาคตะวันออกภาคใต้
แต่นครพนมก็จะปลูกยากนิดนึงแต่ต้นนี้นะคะ ทดลองแล้วคือปลูกได้
ครับผม
กินด้วยนะคะ เป็นผลด้วยนะคะ โดยข้างใต้ก็จะ
มีสปริงน้ำให้เรียบร้อยพี่น้องครับคุณพ่อสันไซครับ
ใช้มี ต้นไม้ใบหญ้าเป็นปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยธรรมชาติแล้วก็มีสปริงน้ำสปริงเกอร์น้ำ นี่หัวอะไรไปหน้าปลูก แต่ว่าเป็นผลนะคะ ลูกก็ใหญ่อยู่ด้วยนะมาดามเนาะ ลูกใหญ่อยู่ค่ะ ไม่ต่ำกว่า100 ลูกอะไรอยู่เนี่ย
ต้นอุดมสมบูรณ์ดีพี่น้อง บ่ขาดน้ำ บ่ขาดน้ำนะครับ น้ำก็บ่ขาดพี่น้องครับก็สมบูรณ์ดี ครับพี่น้องครับมื้อนี้กับพามารู้จัก ต้นอันมังคุดนะครับพี่น้องครับที่สามารถปลูกได้ในภาคอีสานของเฮาได้ครับ ขอที่ให้มีความพยายามอยู่ใส่ความสำเร็จกันอยู่หั่นนะครับพี่น้องครับเนาะ มื้อนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ